ครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับรายการ PEDDY React ครับผม ต่อมาจาก Confession Song นะครับ
อันเนี้ยมันเป็นเหมือนตระกูลซีรีส์ของไฟล็อกที่ว่า อันเนี้ยมันเป็นแบบทุกคนที่เป็นอากาเซ่จะรู้กันว่า MV สามตัวที่ต่อกันอะมันมีเรื่องราวที่เขาทำเป็น trailer ออกมาก่อนแบบมันเป็น teaser แต่ละของคอนเซปต์นั้นๆแต่ละอัลบั้มคอนเซปต์นั้นๆ
แต่ละอัลบั้ม
ซึ่ง เขาก็จะมาตีความความหมายของ MV นั้นๆว่า เป็นอะไรยังไง ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันนะคะ
โอเค ก็เพราะฉะนั้นมะปังก็เลยแนะนำบอกว่าก่อนหน้าที่เราจะไปดู MV เราต้องดู trailer ก่อนนะครับ
ใช่
สำหรับตัว trailer ในวันนี้ก็ชื่อว่า Departure นะครับผม
ใช่อันแรกของตระกูลของไฟล็อกนะคะ
มี 3 ตัวเป็น Trilogy อันแรกคือ
ใช่
Departure คู่กับเพลง
เพลงคือ
Fly
ไฟใช่
ป่ะดู trailer กัน
<laughs> ไป
trailer ไม่ธรรมดานะคุณ 6 นาทีนะ
ใช่ trailer ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังเกรียงไกรเพราะว่า
นี่เพิ่งจะรู้นะว่าแบบเป็นเหมือน 3 ตัวเหมือนเคยอ่านอ๋อ
อืม เออขึ้นมา อันนี้เหมือนเขา
เอ้ยแล้วยังทำเพลง Confession Song อยู่เลย
ใช่แบบว่าเขาแบบว่า เออคืออันนี้เหมือนมาเป็นแบบว่ามาทำอัลบั้มใหม่ อันนี้เหมือนแบบว่า ใช่ เหมือนเขาอยู่กันบนรถ
น้องยงน่ารัก
ถ่ายกัน moment น่ารักน่ารัก พี่แจ๊คตาแป๋วแหววนะ ที่เจบีเป็นคนขับรถ น่ารัก
โอ้ย
น้องแบมโดนแกล้ง แล้วเขียนได้เป๊ะมากเลยนะ <laughs> ใช่เขียนสวยมาก
เขียนสวยมาก
น่ารัก
เฮียมาโคตรหล่อเลย
ใช่หรอ
แล้วเขาปรับฟิลเตอร์ให้เป็นดูอบอุ่นอบอุ่นด้วยนะ
ใช่ใช่
อันนี้คือเพลงอะไรอ่ะใช่เพลงของ GOT7 ป่ะ
เพลงใช่ เหมือนมันเป็นการเปิดมาแล้วเขาเหมือน เพลงนี้จะเป็นออกแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว แล้วทำไมอยู่ดีเป็นไง
เหมือนว่าพี่จินยองอะนอนหลับ
อ๋อแล้วฝันเหรอ
แล้วฝัน แต่ความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกัน
อ้าวไม่เคยดูเลยเนี่ยว่าแบบ
อืม เขาบอกว่าพี่จินยองอะเปรียบเสมือน GOT7 แล้วหกคนนั้นอะเปรียบเสมือนอากาเซ่ เท่าที่เราแบบว่าฟังที่แบบอากาเซ่ตีความมานะแล้วเหมือน
ตีความ
รถคันเมื่อกี้ ที่เขาอยู่กันอะเป็นภาพในหัวของพี่จินยองที่มีหกคนอยู่ในนั้นอะ อืม เนี่ย คือเหมือนประมาณว่าพี่จินยองเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาก็จะเจอแต่แบบว่าหกคนนี้เหมือนแบบว่า GOT7 ตื่นมาก็จะอยู่กับอากาเซ่
อยู่ตลอด อากาเซ
อากาเซ่ก็จะสร้างความสนุกสนานให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ไงมีนก
โอ้ย หัวจะปวด เออ
อากาเซ่ <laughs> เนี่ยแล้วพี่จินยองก็จะมีความสุขที่เห็นอากาเซ่
อื ม
เหมือนหกคนเนี้ยมีความสุขเขาก็มี
อ๋อพี่จินยองก็เป็นคนที่แบบเหมือนดูแบบทุกคนบรรยากาศ
ใช่ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเหมือนประมาณว่า ไม่มีหกคนนี้อยู่แล้วแล้วเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย feel อะ มันเศร้านะ MV สามตัว คือคนคือตอนแรกที่คนดูดูกันอ่ะเขาก็จะงงงว่าเอ็มมัน trailer มันทำไมถึงต้องออกมาเป็นอย่างนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
ตัดไปตัดมา อุ้ยเป็นรูปนกด้วยที่บนกระจก
อืม
อันนี้ก็คือเข้าเพลงไฟแล้วเนี่ย
ใช่
หึ I am so flying
ใช่ เหมือนทุกคนอ่ะทุกคนอ่ะลอยได้หมดเลย
บินได้
แต่พี่จินยองคนเดียวมั้งที่ลอยไม่ได้ เพราะว่าเหมือนประมาณว่าอันเนี้ย เขาตีความกันว่าจริงๆแล้วอ่ะรถมันชน
อืม
แล้วทุกคนตายหมดเหลือพี่จินยงคนเดียวใช่
เอาเหรอ
ก็เลยกลายเป็นว่าหกคนเนี้ยมีพลังที่พิเศษอ่ะ เหมือนประมาณว่า feel ว่าแบบ เป็นคนพิเศษอ่ะ อืม
โอ้เพิ่งรู้เนี่ยเอ็มtrailer แบบยาวมาก
ใช่ยาว
อ๋อนี่ไงน้องแบม
อืมพี่มาร์ค
อ๋อ
อืม ไฟ
ก็คือบินได้กันหมดเลย
ใช่ เป็นนกไง อากาเซ่คือนก
อันนี้คือพี่บี ใช่ปะ
พี่บีหรือพี่จินยอง หรือใคร จำไม่ได้อ่ะ
อ๋อแล้วนกบินรอบห้องเลย
อืม เลิศจริง
<laughs>
เออเลิศ แล้วก็คือพี่แจ็คยังถือกล้องอยู่เลยนะ ก็คือบินไปไกลมากจริง
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้พระเอกอยู่เมื่อกี้แสดงว่าที่นอนอยู่คือพระเอก
อืม อืมใช่ แล้วพระเอกเขาตีกันความกันนะว่าจินยองมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายตาม
หรอ
อืม เพราะว่าเขาคิดถึงหกคนนั้นไง อืม
ออกมาหกคนนั้นไม่อยู่แล้วอะอย่างเงี้ย
ใช่มันก็เลยดูเศร้า คือเขาให้ตีความกันเองอ่ะ มันก็แล้วแต่คนที่จะตีความไง เนี่ยเหมือนพี่จินยองอ่ะต้องการฆ่าตัวตายแต่เผอิญหกคนนั้นก็ยังจะช่วยเหมือนคล้ายๆกับว่าการ์ดอ่ะเหมือนจะหมดไฟแต่ก็มี
มีอากาเซ่
เซ่อะคอยแบบผลักขึ้นมาตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อันนี้จบแล้ว
อันนี้จบแล้วของ
ของ Departure ของ Fly
ใช่ของไฟ
อันนี้คือก่อนหน้าที่เขาจะ launch เพลงใหม่ออกมาเลยถูกปะ
ใช่เป็นเพลงไฟแล้วเพลงไฟออกมาเสร็จ
โหเพิ่งจะรู้เนี่ยมา4เอ้ย 8อาทิตย์หนึ่งก่อนหน้าที่เพลงจะออก
ใช่ อืม อืมฮึ
โอ้เพิ่งเคยเห็นว่าแบบ teaser trailer แบบยาวมาก
อ่ะเยอะ อืมใช่ของGOT7ซึ่งเขาทำคอนเซปต์ดีมากนะคนคิดคอนเซปต์ดีมากเลยนะ
นี่มีความรู้สึกว่าทุกอย่างเต็มไปด้วยความหมาย
ใช่ความหมายหมดเลยแล้วแต่
ทำทุกอย่างมีความหมายหมด
เอาจริงแล้วแต่คนจะตีความได้เลยอ่ะ
เออ
อืม
คือเขาละเอียดกับแบบ
ละเอียดละเอียดละเอียดใช่
ทุกคนขนาดนั้นเลยอ่ะก็ไปดูกันเลยครับ Fly ครับผมต่อจาก
ไปดู MV กันเลย
ออกก็ต่อจากเมื่อกี้เลยจากดาดฟ้า
ใช่ต่อจากเมื่อกี้ใช่จากด่านฟ้า ฟ้า แล้วท่าเพลงนี้ก็โหด
ใช่ใช่จำได้เต้นแบบกระโดดอะไรเงี้ย่เดือดเลยอ่ะ
อืมใช น้องแบมโตแล้ว
โอ้มีนอนด้วยนะ
อืมใช่ท่ายาก
นาเดวีโด นาเดวีโด แต่นิ้วดูเหมือนลอยจริงนะ
จริง
ถ้าเมื่อกี้แบบ
ใช่ โ
ท่อนฮุกคือที่สุดแล้วเพลงเนี้ย
อ้ ท่าเลิศโอ
แล้วถ่ายที่รันเวย์สนามบินนะเนี่ย
้ ใช่แล้วท่าแบบโอ้โห
บินจริงอ่ะก็คือบินจริงอ่ะ
ใช่ ชอบตอนนี้มาก เนี่ยท่าที่แบบไปมือไปข้างหลังอ่ะแบบโอ้โห
หัวแจ็คแต่งตัวเท่นะ
น้องนิวขาวมาก เลิศ
เอ ภาพสวยมาก กล้อง dolly pan งามมาก แล้ว MV อ่ะ เป็น MV แบบ เต้นแบบ ยาว long take โคตรดุ ถ่ายรันเวย์ที่กว้างๆ GOT7 เต้นอย่างเดียวเอาอยู่แบบสุดๆ อ๋อ นี่ไง I just wanna be with you ฉันต้องการอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโดดลงมา
เนี่ยเราก็
อ๋อแล้วก็มาเจอกัน
แล้วก็มาเห็นแบบหกคน
อุ้ยขนลุก
ใช่
อุ้ยขนลุก
มึงแล้วแบบพี่จินยองสื่ออารมณ์ได้ดีมากสื่อแบบดีมาก เนี่ย มึงเขาขาดกันไม่ได้มึงเข้าใจปะเนี่ยในความหมายมัน
อุ้ยขนลุกอ๋อ แล้วก็พี่จินยองก็เหมือนหาว่าหายไปไหนอะไรอย่างงี้
เนี่ย
อุ้ย
แล้วแบบว่า ก็เหมือนหกคนก็มาช่วยอีกอยู่ดี ก็คือคุณต้องห้ามตายอ่ะ
ก็คือยังไม่จบ
ยัง แล้วมันจะต่อไปอีก ก็คือพี่จินยองไม่ตาย
สรุปเมื่อกี้คือโดดใช่ไหม แล้วก็ต้องไปดูต่อ ยังไม่จบ
ใช่เหมือนอันนั้นเป็นความฝันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อโอเค
ว่าพี่จินยอง
แต่อยู่ดีก็ตื่นขึ้นมา
ใช่
ตอนหลัง
ตื่นมาแล้วเพราะว่าอุบัติเหตุนั่นไงเออเดี๋ยวไปดูต่อ เริ่มอยากติดตามแล้วใช่ไหม ต้องติดตามใน EP ต่อไปหรือเปล่า
เออ ใช่ เจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ครับ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
คือสงสัยมากเลยนะ